หัวล้านนะนะหัวล้านคนนะนะ หัวล้านประกอบนะ
สาม
เฮ้ยมันขี่เท่แต่ว่าน้องสาวไหม ขี่เป็นคือเขาบ่เนาะสิบ่ปากขาบดินซะบ่เนี่ย ยกตามซามาสอนให้แม่แม่เร็วอยากเป็นที่กันนี่เนี่ยอยากเท่ตอนเฒ่าไอ้นี่สิเป็นเนาะนี่เนาะ
ได้เลยได้เลยได้เลยเริ่มแยกยายแหวกก็ต้องเฮ็ดจังสี่คนนะครับ เอาเสื้อฟางลงครับ
แม่สิเป็นมาและล่ะบัดเนี้ยโอ้
ตอนแรก
มันสิบ่ ปากคาบขี้ดินบ่
มือใหม่ มือใหม่ต้องเฮ็ดจังสี่นะครับ
ครับ
ขาที่ถนัดครับ
ครับ ขาดีถนัดครับ
เอาวางอยู่หม่องข้างกลางรถครับไถจังสี่ครับไถจนกว่า
ไปจนกว่า มันสิบ่ปากคาบดินบ่ล่ะ
เสีย ไถจนกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไอ้สิกินกับบอดครับ
มันสิกินบ่
เราก็ เราก็เฮ็ดจังสี่ครับ
เฮ็ดจังซี่ครับเดี๋ยวแม่จับได้แม่เนาะ
เอาขาค่อยๆเอาขาค่อยๆขึ้น
เออ
นี่แหละครับ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม โอ้ไปได้บ่เนาะ
โอ้ต้องฟังครูสอนด้วยนี่ โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ
พอแล้วนั้นแล้ว
ไปได้
เอาขาลงครับ เอาขาลงครับเราก็ไถ
ขาลงกัน ไปเบิ่งก่อน
ไถ ไถขาลากครับ
นั่นล่ะ เฮ้ย
ไถขาลากครับ
มันสิบ่ปากขับ
พอถ้าไถแล้วครับ
เออ
แล้วก็ลองไถขึ้นบ้างครับ
ไปขึ้น
ไถ ไถขึ้นว่าสิไถได้บ่ครับ
ไปขึ้นสิละ เฮ้ย
โอ้ยอยากเท่เนาะ
ได้เฮ็ดได้ง่ายๆได้ ปากที่โต มันบ่แม่นอันละ
ผมสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ
ครับ
เฮ็ดแบบนี้ครับ
ปึ๊บ โอ้โห
ต้องใส่เวลากันเหรอวะ ฮะ
นี่นะครับคือตัวอย่าง
ครับ
ลองเฮ็ดบ้างครับ
ตัวอย่าง โอ้ยจังได๋สิเฮ็ดได้คือจังน้องสาววะเฮ็ดเท่แท้ได้วะ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งนะมันสิบ่ปากคาบดินบ่บัด
แล้วก็ห้าห้าห้าไป
หนึ่งสองสามไป
เอาก็เฮ็ดจังซี่ตัว
เอ้ย เกือบได้
เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
แค่ร้านมีแม่
ไกลแล้ว ไอ้ปากคาบจีนี่น่ะ เหรอ
ไถ ไถขึ้น ไปแล้ว
โอ้ยมันบ่แม่นเอาเฮ็ดง่ายเนาะ เอาจากที่หมดเว้ย พัฒนาทางไหนล่ะล่ะทางนี้ติ
ครับเอาข้างที่ใช้แม่ถนัดครับ
โอ้
แล้วก็ทรงโตบนบอร์ดให้ได้ครับ
กะ ไก่แม่แม่จับก่อนแม่แม่จับก่อน
เดี๋ยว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 
เอาเอา
เออโอเค
ไป
ไปเลย
เดี๋ยวไปทางหน้าเอ้ามันคือไป
ขาบิดครับขาบิดครับ
มันคือไป มันคือว่าไปทางหน้า
ขา บิดครับขาบิด
บิดบิดจังได
ขาบิดจังสี่ครับ
บิดขาติ
ครับบิดขา
ไม่ใช่
บิดขาครับ
บิดขาเนี่ย
พอครับบิดขาแบบนี้
บิดขาแบบไหน
บิดขาแบบนี้ครับ แล้วพอได้ ฝึกบิดขาได้แล้วครับแล้วก็ไถแล้วก็ขึ้นแบบแบบ
เอาก็อยู่แน่ อยู่ให้แม่จักหน่อยแน่
อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วมันสิไปบ่เป็นนะครับ
ที่เอาก็ร้องก่อนเถอะนะว่า
เอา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 
เอาคือว่าไป
แล้วแบบเก่งคือกัน
มันก็ว่าไปล่ะ
ครับ
โอ้ ธรรมดาเลย
มัดผมทรงปลื้มจิตอีกต่างหากเลยเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ด
กีฬานะ มันต้องถ้าฝึกนี่ได้เด้เป็นเด้ มันอยู่กับการฝึก
ไปเลยไปเลย
ขาครับบิดขาครับ
เอาไว้ไว้
ไอ้บิดจังได
ขาครับ
บิดจังได
บิดขาทั้งนี้ครับ บิดทั้งสี่ครับ
บิดจัง
ครับบิดให้ตรงกับน็อตเลยครับ ครับแล้วก็ข้างหลังตรงกับน็อตเออตรงได้แล้ว
เอาไอ้มันนั่นเนี่ยแม่เห็นไปเลยแม่มันบ่ไป มันบ่เรียน
ไปครับไปแล้ว
<laughs> ได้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 แม่ได้
เออที่เขาป้านเขาป้าน
<laughs>
เฮ้ยที่เขาป้าน แม่
ที่นี่ก็ไถเองบัดนี้ครับ
เย้ เย้ล่ะต้องไถเองแล้วก็ขึ้นบึ๊บเลย
เออไอ้เองถึงแบบนี้
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้แล้วสิได้อยู่ <laughs>
โอ้ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยว
ฝึกคุณยายเล่นสเก็ตบอร์ด
เอ๊ะ
คือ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 
ตอนนี้ยายแม่ขาดอยู่ด้านเดียวครับต้องบิดครับ
ต้องบิดขาติเออได้ได้ได้
ได้บิดหัว
บิดซ้ายบิดขวา
แกแกแกขึ้นรถจักรยานน่ะนะ
แกแกก่อนแกไปก่อน
อืม เอาคือคือคือ ข้างแรกข้างแรกข้างแรก
เอ้ย จะส่งตัวกันยากจังเนาะ
นี่ครับแม่แม่ต้องเฮ็ดจังซี่ครับ
นี่นี่นี่เบิ้งครูฝึกครับ
แม่แม่ต้องเฮ็ดจังซี่นะครับ เพื่อผืนจังซี่แล้วครับเฮ็ดให้เป็นต้น เหล็กหนึ่งครับแล้วก็บิด
นั่นเอง
จังซี่ครับ
บิดไปบิดมาติล่ะมันสิแวได้ติ
ครับเออมันจะเป็นแรงโน้มถ่วงครับ ไปครับบิดขาบิดขาบิดขาครับ
บิดขาว่าแม่นบิดแขน
นี่ไปแห้งแล้วนี่ไปแห้ง ไปแห้งแล้ว
โอ้
แต่ยางกับลมเนาะ
สิไปหลอดบ่น้อครับนี่
ฮะ
สิไปหลอดบ่น้อครับนี่
เอ้ ยเราอยากเท่เราอยากเท่เราเห็นหลานขี่เท่ แล้ว ยายหลาฮู้แล้วว่าเป็นหยังสิขี่อั่นสเก็ตไปไสสิขี่ไปวัดแม่นบ่
ไหวแต่เป็นกับร้องแซว
ขี่ไปวัดเลย
อ้อมบ้านอ้อมยังเนี่ยวะ
เออไป
แม่แม่เหลือแค่อย่างเดียวครับก็คือต้องบิดขาครับ
บิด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 จำบึดบิดจำบึด
เอ้ยบิดบิดได้ได้
เดี๋ยวสิมาสอนนะเดียอยู่
พูดนะบิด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 โอ้ยบิดแขนบิดขาว่าแม่นบิดแขน เขาให้บิดขาว่าแม่นบิดแขน
ตัวอย่างนะครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ลงมาไหม
โอ้แม่ครับ
คือว่าไปละ
ไอไออัน ตัวอย่างนะครับ ต้องเฮ็ดบิดบิดนะครับ เฮ็ดบิดนะครับบ่ได้เฮ็ดจังซี่นะครับบ่ได้ล้ำนะครับ
ว่าได้เติง
ย่างแบบนี้ครับ
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
ไม่ได้ป้อนดีละ
อ๋อต้องย่อขาก่อน
เก่งเลยเดี๋ยวสิเอานาเดียมาสอน นาเดียเมื่อไหร่ อยากเรียนเป็น ของนาเดียกับมีแต่ว่าของนาเดียขึ้นมาได้ลงมานั่น
โอ้โห
เก่งอยู่ว่ะเท่พร้อม นาเดียเฮ็ดเป็นมาเนาะ
อ่ะ
แค่เด็กก็สิฮักแล้ว
เป็นยังครับแม่แว่
เฮ้ย เป็นยังไงมันบ่ทันได้เป็นเนาะ
โอเค
โอเค
มื้อนี้สอนยายแหวอีกบ่
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ มาสอน
มื้อหลังสอนอีก
มาสอน
ยายแม่อีก
ยายเล่นเซิร์ฟสเก็ต อี พี หนึ่งครับ
ครับ
เดี๋ยวคอยติดตาม อี พี สอง อี พีสามนะ
ยายเราสิขี่ไปวัดบ่เอากระตา
ครับ
ตา ตา ตาไปจังหัน แล้วก็ขี่ไปเลยหลวงพ่อใส่บาตรหลวงพ่อเวิร์นไปเลยเห็นบ่
คือว่าแบบนี้ครับ
โอเคครับ
หมายถึงว่าสิขี่เขาไปวัดแล้วค่ะบ่ต้องย่างนะครับไถไป
อ่า
นี่เด้อ สวัสดีออกมาเลยครับผม
<laughs> โอเคครับ
โอเคครับก็เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ทีนี้การ
มันลุ้นกันว่าคลิปหน้ายายแหว่สิ
เป็นเป็นบ่
ติดตามต่อไปว่ายายแหว่สิขี่เป็นบ่
เป็นบ่ครับ
ยายยายแหว่อายุเท่าใดแล้วหกสิบเอ้ยห้าสิบกว่าละเออ
หาสิบเอ็ด
โอเคครับ
ทีหลังสอนไหม